ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับที่วันนี้ได้รับรางวัลจากเครือธนาคารกสิกรไทยนะครับแล้วก็ อีกอย่างก็เป็นสักขีพยานให้เราว่าเรามีการแจกรางวัลทองคำจริงๆนะครับจากการที่เราได้มีแคมเปญพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีความสัมพันธ์ที่สุดของเครือธนาคารกสิกรไทยเพราะว่า พวกท่านเปรียบเสมือนว่าเลือกใช้ธนาคารกสิกรไทยเป็นเมนแบงค์นะครับหรือเป็นธนาคารหลัก
เขาบอกว่าจะมีความสุขให้พร้อมเนี่ยนะครับณจูนใจดีจาก KV Plan แบงก์กสิกรไทยบอกผมไว้นะครับว่าจะต้องมีความสุขกาย สุขใจแล้วก็สุขทรัพย์ด้วย ก็เลยต้องถามพี่แก่หน่อยนะฮะว่าสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยทางธนาคารกสิกรไทยเองเนี่ยได้มีการตระหนักถึงเรื่องของการที่จะคิดค้นผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ที่จะทำให้มนุษย์เงินเดือนเนี่ยสามารถมีชีวิตอย่างมีความสุขโดยเฉพาะสุขทรัพย์ไปได้ด้วยในจังหวะชีวิตของแต่ละคนครับพี่แก่ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีพวกมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับ รับเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยเนี่ยถึง 1,300,000 คนนะครับ
1,300,000 คนนี่คือเป็นผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย
ใช่ครับผม
1,300,000เนี่ยเยอะนะครับพี่แก่
ใช่ครับ
เยอะไหมฮะ
เยอะครับเยอะมากเลยเพราะว่าถ้า คนที่รับเงินเดือนเนี่ยผ่านธนาคารกสิกรไทยเนี่ย1,300,000 คนเนี่ยก็จะมีสมาชิกในครอบครัวอีกเท่าไหร่
ใช่
นะครับ
3บ้าง4บ้าง
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราถือว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำอะไรให้กับสังคมกลุ่มนี้ได้นะครับซึ่งสังคมกลุ่มนี้เนี่ยเราก็มาดูซิว่าทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ
ครับ
K Salary Benefits สำหรับที่ให้กับพวกมนุษย์เงินเดือนที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย
อ๋อที่เขาบอกว่าเป็นสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยใช่ไหมครับพี่แขกครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
แล้วจะยังไงฮะจะแบ่งเป็นด้านๆยังไงบ้างครับพี่แขกครับ
อย่างแรกเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นพวก
ครับ
กลุ่มอำนวยความสะดวกให้กับคนทำงาน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผลิตภัณฑ์ที่อำนวยความสะดวกให้กับคนทำงานมีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ K Direct Debit นะครับก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเผื่อว่าเรามีภาระต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรพวกนี้
ครับ อันนี้เป็นรายจ่ายประจำอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีหลายๆคนชอบลืม
ครับ
ยุ่งเลย
ใช่
อ่า
เราก็ทำเรื่องให้ตัด บัญชีอัตโนมัติเพื่อชำระ ค่าบริการต่างๆพวกนี้
โอ้คนขี้ลืมชอบเลย
อ่า
ชอบเลยพี่แก
ใช่ครับ
ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
ใช่ครับซึ่งสำหรับพวกมนุษย์เงินเดือนนะครับที่ใช้บริการประเภทนี้เนี่ยเราก็มีของแถมให้ปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปเร็วโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับโทรศัพท์
นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเราเรียกว่าบริการ KM Alert ไม่ว่าจะฝากจะถอนหรือมี movement อะไรในบัญชีนั้นเนี่ย
ครับ
ทางธนาคารก็จะส่ง SMS เข้าโทรศัพท์มือถือเรา
อ๋อเตือนเป็น SMS เตือนเลย
ใช่ครับว่า
มีเงินออกแค่ไหนมีเงินเข้าเท่าไหร่ก็จะมี
ครับ
SMS มาเตือน
ครับ
ผมว่าดีนะ
ใช่อย่างเช่น
ดีนะ
รับโบนัสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะส่งมาแล้วตึ้งมีเงินเข้าเท่านี้นะครับ
อ่า อ่า รีบลบ
หรือ
ครับ
ก็แล้วแต่นะครับว่า
แต่ว่าคนชอบรับลวงพรางนะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่า
อืม
KM Alert เนี่ยสะดวกมากเพราะว่า
อืม ครับ
เราไม่ต้องพกพาสบุ๊กเลย
อ่า
นะครับว่าเราอยากทราบว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะครับถอนได้เท่าไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับก็แค่ควักโทรศัพท์มือถือมาก็เห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถถอนได้เท่าไหร่
ครับ อืม อันนี้เป็นกลุ่มของความสะดวกสบาย
ใช่ครับ
ยิ่งถ้ามีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยแล้วก็มีบริการหักเงินอัตโนมัติด้วยแล้วก็มี SMS มาบอกด้วยโอ้โหพี่สะดวกขึ้นเยอะเลยพี่แก
ใช่ครับ
ชีวิตสะดวกขึ้นเยอะเลยเพราะคนทำงานนี่ก็วุ่นมากอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะใช่ ครับ ฮะใช่
อันนี้เป็นกลุ่มแรก
ใช่ครับ
เป็นกลุ่มอำนวยความสะดวก
ก็ถ้าเผื่อเราต้องการจะฝากเงินนะฮะทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยก็จะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าลูกค้าทั่วไปนะครับถึง
อืม
30 สตางค์
ครับ
นะครับก็คือไม่ว่าลูกค้าทั่วไปได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เราบวกให้อีก 0.3%
เยอะนะฮะ
ใช่ครับ 0.3% นี่เยอะมากเลย
0.3 นะ บวก 0.3 นะ
ครับใช่ครับ
อันนี้ตัวอย่างเงินฝาก
ครับผมนะฮะแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมนะครับเราก็จะมีว่าถ้าลงทุนในกองทุนรวมเงื่อนไขอย่างนี้อย่างนี้นะฮะอย่างเช่น ลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเราลงทุกเดือนนะครับก็จะได้มีเงิน cashback เข้าบัญชีให้อีก
อ่า มีเงินสดคืนกลับมาด้วย
นะครับ ใช่ครับนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษเลยในหมวดของการออมและการลงทุนเนี่ย
อืม เอ๊ะอันนี้มันอยู่เฉยๆก็ได้นี่ใช่ไหม
ถูกครับถูกครับ
อยู่เฉยๆก็ได้เลยนะ
ใช่
มี cashback คืนกลับมา
ใช่ครับในเรื่องของการลงทุนปัจจุบันนี้เนี่ยทางสรรพากรเนี่ยให้สิทธิประโยชน์ว่าถ้าไปซื้อ LTF หรือ RMF เนี่ยนะครับตรงนี้ลดภาษีได้ด้วย
นำไปหักลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ใช่ครับซึ่งในการลดหย่อนภาษีเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อยากที่จะเชิญชวนให้ดูซิว่าตรงนี้เนี่ยแต่ละปีเนี่ยเรามีวงเงินที่สามารถซื้อได้เท่าไหร่
อืม
นะฮะแล้วก็บางคนก็บอกว่าถ้าซื้อได้อย่างนี้นะครับ ปีหนึ่งก็ก่อนสิ้นปีซื้อสักทีอันนั้นก็ทำได้นะครับหรืออย่างบางคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยที่จริงแล้วเนี่ยรับเงินเดือนทุกเดือนเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะซื้อมันทุกเดือนอย่างเงี้ย
ครับ คือเป็นการฝึกวินัยในการใช้เงินและการออมเงินอย่างสม่ำเสมอด้วย
ซึ่ง ใช่ครับผม
การอำนวยความสะดวกต่างๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของการออมและการลงทุนทีนี้แล้วกลุ่มสินเชื่อล่ะ
ครับ
การมีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยจะมีแต้มต่อยังไงบ้างเวลามาขอสินเชื่อครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในกลุ่มของสินเชื่อเนี่ยนะครับถ้ามีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
มาทำเรื่องขอกู้เนี่ยแน่นอนเลยว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่าลูกค้าทั่วไป
อืม
นะครับก็เรียกว่าได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินเชื่อบ้านนะครับหรือว่า
ครับ อืม
สินเชื่อตกแต่งบ้าน
ครับ
นะฮะซื้อบ้านไปแล้วนะครับอยากจะได้เงินไปตกแต่งบ้านเราก็มีสินเชื่อตรงนี้ให้นะครับหรือว่า
อืม
ซื้อบ้านแล้วตกแต่งบ้านแล้วอยากได้รถยนต์
อืม
เราก็มีสินเชื่อ รถยนต์ให้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
พอซื้อรถยนต์ไปแล้วนะครับปรากฏว่าเอ๊ะเงินขาดมือนะครับเราก็จะมีในเรื่องของทั้งสินเชื่อบุคคลให้หรือว่ามีรถนะฮะจะเอารถมาเปลี่ยนเป็นเงินสด
ครับ
เราก็มีให้
สินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทย
ใช่ครับ
ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อที่เขาบอกว่าเรื่องการเงินฝากให้ KBank ช่วยดูแลใช่ไหม
ใช่ครับ
ด้วยประการฉะนี้นั่นเอง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มไหนนะครับว่ากลุ่มอำนวยความสะดวกนะครับกลุ่มออมและการลงทุนหรือว่ากลุ่มสินเชื่อเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ผู้ที่มีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเรามีสิทธิประโยชน์พิเศษให้หมดนะครับหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
K Salary Benefits นั่นเองนะครับ
K Salary Benefits นะครับสิทธิประโยชน์พิเศษเฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทยนั่นเอง
ครับ
ก็อยากแนะนำให้ทุกบริษัทนะครับทางทุกสถานที่ให้มีบัญชีผ่านธนาคารกสิกรไทย เพราะมันจะมีแคมเปญอะไรหลาย ๆ อย่างที่ให้กับลูกค้า อย่างเช่นเรื่องการกู้บ้านหรือเรื่องบัตรอุบัติเหตุ เวลาเกิดอุบัติเหตุมันจะต้องไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเอง มันเป็นสิทธิ์ ของเราที่เราจะได้รับในอนาคต ซึ่งผมขอแนะนำว่าให้มาใช้เถอะครับ
หลังจากที่ผมใช้มาตลอดเวลา 20 กว่าปีเนี่ยนะครับ ผมก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ผูกพันนะฮะอยู่กับแบงค์นี้มากเลย ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เคยใช้ในส่วนของ KBank ตรงนี้ ผมก็อยากให้เข้ามา ลองใช้บริการดูอย่างน้อยๆเนี่ยมาฝากเงินนะครับกับทาง KBank เนี่ยผมว่าได้รับอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับผม ขอบคุณมากครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเคล็ดลับที่จะทำให้เราเปรียบเสมือนมีสวัสดิการเพิ่มมากขึ้น และก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่เปรียบเสมือนการทำให้เงินงอกเงยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแหมอยากจะคุยต่อแต่เวลาหมดซะแล้ว วันนี้รบกวนพี่แก่แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะพี่แก่ครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผมครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ พี่แก่ของเรานะฮะยังไม่แก่ใช่ไหมฮะยังสิฮะ fit and firm จริงๆนะฮะท่านผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนา ธุรกิจลูกค้าบุคคล ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน คุณปรเมศวร์ พรหมบุรีนะครับ และแน่นอนเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับพี่แก่อีกในโอกาสต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot ภาคพิเศษ วันนี้พี่แก่ปรเมศวร์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ เราทั้งคู่ลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ